ต่อไปก็จะได้ฟัง เรื่อง กฎแห่งกรรมของ ท่อเลียงพิบูล ก็เป็น กฎแห่งกรรมของลุงแก้ว ก็ชีวิตประวัติของลุงแก้วก็เท่าที่รู้ก็แกไม่เคย เกี่ยวข้องทางชู้สาวกับสตรีใดๆเลย ลุงแก้วเคยบวชเป็นพระสงฆ์ จำพรรษาอยู่ได้3 พรรษาก็สึกออกมา ก็มาอยู่กับพระช่วยงานวัดงานวา ไม่ว่าวัดไหนมีงาน ลุงแก้วก็จะเอาแรงเข้าช่วย โดยไม่เห็นความเหน็ดความเหนื่อยและก็ความยากลำบาก เมื่อชีวิตเข้าสู่วัยชราสังขารมันก็ ย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็บ่อย แต่เวลานอนหลับลุงแก้วก็ ไม่มีความสงบมีแต่ความทุกข์ เพราะเวลาจะหลับก็มักเห็นเต่ายางคลานเข้ามาตรงหน้าแล้วก็แสดงความโกรธแค้นอย่างมาก ก็ร้องด่าว่า มึงไอ้คนใจร้ายมึงทารุณกับกูอย่างแสนสาหัสแล้วยังฆ่ากูอีก ลุงแก้วตกใจหวาดกลัวต้องผวาตื่น แต่กลางดึกเหงื่อโทรมกายใจสั่นมือเย็นตีนเย็น ก็คิดถึงภาพที่ตนได้เคยสร้างกรรมทำบาปไว้ซึ่ง ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น รู้ เฉพาะตนเองเท่านั้น เพราะว่าแกไม่เคยเล่าให้ใครฟังแต่เมื่อเกิดเจ็บป่วยขึ้นแล้วก็ หาความสุขความสบายใจไม่ได้ เจ้าเต่าตัวนั้นก็มักจะปรากฏตัวขึ้นมาในเวลาจะหลับ ก็มาด่าว่าแสดงความโกรธแค้นมาทวงชีวิต ลุงแก้วก็ไม่เคยสบายใจก็มีแต่ความทุกข์กินไม่ได้ นอนไม่หลับมีแต่ความหวาดกลัวก็เพราะว่า บาปกรรมที่กำลังจะติดตามมาสนอง คิดว่าควรจะไประบายบาปก็คือไปสารภาพ ให้ท่านสมภารผู้ทรงศีลฟังก็จะได้เบาบาปลงบ้างบาปก็จะได้เบาบางลงบ้าง ก็จึงอุตส่าห์พยุงร่างซึ่งกำลังจับไข้ไปหาท่านสมภาร ก็ไปเล่าเหตุการณ์ให้ท่านสมภารฟังจนหมดแล้วก็บอกท่านสมภารว่า ป่วยครั้งนี้จะอยู่ต่อไปไม่นานชีวิตเห็นจะไม่รอดแน่คราวนี้ เพราะหลับตาทีไรก็เห็นแต่เต่าตัวนั้นใช้เท้าตะเกียกตะกายคลานเข้ามาทวงชีวิต น้ำตาไหลพรากพรากลุงแก้วเห็นแล้วก็หวาดกลัวแล้วก็นึกสงสารเต่า และก็รู้แน่แก่ใจว่า เต่าตัวนั้นต้องพยาบาทตามมาเอาชีวิตแน่นอน จึงได้เล่าเหตุการณ์ที่ลุงแก้วปิดบังเป็นความลับมานานเมื่อครั้งยังหนุ่ม โดยไม่ให้ใครรู้มาก่อน นั้นผู้คนชาวบ้านชาววัดก็มองเห็นแต่ลุงแก้วเป็นคนดีไม่เคยทำบาปทำกรรม แต่คนส่วนมากก็เห็นแต่ภายนอก แกก็แอบไปทำบาปไว้นะไม่มีใครรู้ ตามที่ลุงแก้วเล่าให้ท่านสมภารฟังว่าก่อนลุงแก้วจะมาบวชเป็นพระในพุทธศาสนา วันหนึ่งก็ วัดที่ท่านอยู่ก็มีพระ อยู่กับพระก็จะมีงานประจำปี สมัยก่อนก็ยังไม่มีความเจริญเหมือนทุกวันนี้การคมนาคมก็ไม่สะดวก การเดินทางจากต่างหมู่บ้านต่างอำเภอต้องบุกป่าฝ่าดง เดินทางมาด้วยความยากลำบากแต่สมัยก่อนความศรัทธาของ ชาวบ้านที่จะมาทำบุญก็มีมาก ก็พากันอุตส่าห์เดินทางมาไกลทางวัดก็ ต้องจัดโรงทานเลี้ยงอาหารทั่วไป และก็จัดสร้างศาลาที่พักชั่วคราว แต่ชาวบ้านมาในงานวัดก็ไม่ได้มาด้วยมือเปล่านอกจากติดเทียนมาแล้วบางคนก็มีของกินมาร่วมบุญที่วัดด้วย ชาวบ้านต่างก็มีข้าวสารข้าวเจ้าข้าวเหนียวผลไม้กล้วยอ้อยน้ำตาล ก็เท่าที่จะใส่มาได้ ติดไม้ติดมือมาช่วยทางวัด หาบใส่กระบุงบ้างใส่ตะกร้ามาร่วมทำบุญ สมัยนั้นก็วัดเป็นจุดรวมของชาวบ้านที่ได้มีโอกาสไปพบปะกัน ฉะนั้นคนสมัยก่อนแม้จะอยู่ห่างไกลอยู่กันคนละตำบลก็ยังรู้จักไปมาหาสู่ เพราะว่า จุดศูนย์รวมของประชาชนชาวบ้านทั่วไปที่พบปะสนทนากันด้วยการทำบุญร่วมฟังธรรมที่วัดซึ่งสมัยนั้นวัดเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านทั่วไป สมัยก่อนการละเล่นที่ขึ้นหน้าขึ้นตาก็คือหนังตะลุงเป็นศิลปะสัญลักษณ์ของชาวภาคใต้ บางครั้งก็มีการประชันกันสนุกสนาน ลุงแก้วก็เล่าให้ท่านสมภารฟังว่า ครั้งนั้นก่อนจะถึงวันงานลุงแก้วแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็สามเณรที่วัดได้พากันเข้าป่าแยกย้ายกัน ตัดไม้มาสร้างโรงพิธีและก็โรงทานเลี้ยงอาหาร ศาลาที่พักหลับนอนวันนั้นลุงแก้วแกก็ ปลีกตัวเข้าไปในป่าลึกเข้าไปเพียงคนเดียวเมื่อเดินไปพบเต่ายางเข้าตัวหนึ่งกิเลสก็เกิดขึ้น คิดอยากจะจับเอาเต่ายางนั้นไปเผากิน แต่จะเผากินเวลานั้นก็ไม่ได้เพราะว่ามีทั้งพวกศิษย์วัดและก็สามเณรและก็ชาวบ้านที่ออกมาช่วยกันตัดไม้เกิดมาเห็นเข้าก็จะเสียคนนะ เพราะว่าทุกคนเข้าใจว่าลุงแก้วเป็นคนใจบุญใจกุศลจึงจับเอาเต่ายางนั้นไปหาที่ซ่อนไว้ก่อน เมื่อเสร็จงานวัดแล้วค่อยกลับมาเอาออกไปเผากินคิดแล้วก็ ลุงแก้วก็ได้นำเอาเต่าตัวนั้นไปเสียบไว้ที่ง่ามไม้ต้นสั้นเสียบไว้กลางง่าม ไม้หนีบไว้ให้แน่นไม่ปล่อยให้ตีนเต่าทั้งสี่ตะกายลมปล่อยให้ตีน เต่าทั้งสี่ตะกายลมหมดทางที่จะเป็นอิสระได้ เมื่อเห็นว่าเสียบเต่าไว้กับง่ามไม้แน่นจนไม่สามารถหลุดออกมาได้แล้วก็ กลับไปช่วยกันทำงานตัดไม้ต่อไป เมื่อเหตุการณ์งานสนุกสนานของทางวัดผ่านไปแล้วลุงแก้วก็ลืมเต่าที่เสียบไว้กับง่ามไม้ อยู่มาจนบวชเป็นพระและก็อยู่ได้ประมาณ3 พรรษาก็สึกออกมา จึงนึกถึงเต่าตัวนั้นขึ้นมาได้ จึงรีบเข้าไปในป่าหาต้นไม้ที่ได้เอาเต่าเสียบไว้ค้นหานานพอควรก็ไปพบ แต่รู้สึกประหลาดมากเต่ามีความอดทน3 ปีกว่า ไม่มีอาหารกินนอกจากพวกเปลือกไม้ก็ยังไม่ตายลุงแก้วก็ไปเห็นต้นส้านเติบโตหุ้มตัวเต่าไว้เห็นแต่หัวเต่าลุงแก้วจึงรีบจัดการเอาขวานฟันกิ่งง่ามของต้นส้านแกะเอาตัวเต่าออกมา ลุงแก้วเล่าว่าเต่าตัวนั้น มันน้ำตาไหลออกมาแทนที่ลุงแก้วแกจะมีความเมตตาสงสารที่ทรมานเต่าอยู่บนง่ามไม้ไว้ตั้ง3 ปีควรปล่อยไปให้มันเป็นอิสระ เท่านี้ก็เป็นการสร้างกรรมทำบาปไว้มากพอแล้วแต่กลับไปเห็นว่า อายุมันคงยืนมาก ขี้ในท้องมันคงไม่มีถ้าเราได้กินเนื้อมันแล้วเราคงมีอายุยืนเหมือนเต่าบ้าง ก็นึกดีใจว่าเราได้กินเต่าตัวนี้คงจะมีอายุยืนแน่ คิดแล้วก็หาเศษไม้แห้งมากองสุมหาน้ำมันยางมาเป็นเชื้อไฟ ไม่ช้าไฟก็ลุกโชนในที่สุดลุงแก้วก็ได้เผาเต่าตัวนั้นจนสุกโดยความ ขาดความเมตตาปราณีลุงแก้วสร้างบาปขึ้นมาแล้วโดยไม่รู้ตัว ผ่านไป อยู่ต่อมาก็จนลุงแก้วแกอยู่ในวัยชราเกิดสังขารผิดปกติ จะนอนทีไรเมื่อหลับตาก็มองเห็นแต่เต่าตัวนั้นมาตะเกียกตะกายน้ำตาไหล คลานเข้ามาร้องด่าแล้วก็ทวงชีวิตลุงแก้ว ลุงแก้วแกก็นึกรู้ว่านี่ก็คงจะถึงเวลาแล้วที่เต่าจะมาทวงชีวิตพวกญาติๆแล้วก็หลานๆก็ได้ปลอบใจว่า ลุงแก้วไม่เคยสร้างบาปอะไรทำไมจะต้องถูกทรมานเช่นนี้ ลุงแก้วแกก็นึกถึงกรรมที่แกสร้างไว้กับเต่าตัวนั้น นอกจาก ตัวแกเองก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นอีกแต่คราวนี้จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินก็ไม่มีความสุขมีแต่ความ ทรมาน มีแต่ความหวาดกลัวอยู่ตลอดไปจะทำอย่างไรดี นึกถึงว่าควรจะไประบายเรื่องนี้ให้ผู้ทรงศีลหาทางที่จะช่วยความหวาดกลัวให้เบาบางลงบ้าง ฉะนั้นลุงแก้วจึงไประบายความจริงที่เคยสร้างบาปมาให้ท่านสมภารฟัง ท่านสมภารก็ได้ทราบเรื่องราวของลุงแก้วแต่หนหลังก็น่านึกสงสาร จึงบอกให้ลุงแก้วสร้างกุศลแล้วแผ่เมตตาไปให้เต่าตัวนั้นเพื่อขออโหสิกรรมให้อย่าได้มาก่อกวนอีกเลย พวกญาติพี่น้องแล้วก็หลานๆก็ช่วยกันให้ลุงแก้วได้สร้างกุศลเพื่อ แผ่ส่วนกุศลไปให้เต่า แรกๆการหลับตาเห็นเต่าก็ห่างไปกว่าก่อน แต่ก็ยังมีแสดงให้เห็น ลุงแก้วก็นึกว่าการจะให้เต่าอโหสิกรรมให้ก็คงจะไม่มีหวังแล้วนะเพราะว่ากรรมที่สร้างนั้น มันหนักมากหนักหนาสาหัสเหลือเกิน ต่อจากนั้นมาอาการป่วยของลุงแก้วก็ลุกไม่ขึ้นรู้สึกเป็นการทรมานอย่างแสนสาหัส ต้องนอนคว่ำตัวลงได้แต่ เงยคอยกหัวชูขึ้นส่ายหัวไปมาอ้าปากพูดไม่มีเสียงออกจากปากเลย ส่ายหัวหันหัวไปหัวมาเหมือนหัวเต่าก็ ส่วนมือนั้นก็งอหงิก ข้อศอกก็ ติดกับตัวยื่นแขนแบมือกลางนิ้วงอหงิกใช้ตะกายเหมือนเต่าทั้งสองข้าง ส่วนหลังก็ค่อยๆโค้งขึ้นหลังมันโก่งขึ้นอูมใหญ่ขึ้นมาทุกวันกลายเป็น หลังเต่าอย่างเห็นได้ชัด ก็ไม่สามารถที่จะพลิกตัวนอนหงายได้อาหารที่ไม่ยอมกินอะไรเลยก็ได้แต่อ้าปากได้แต่อ้าปากส่ายหัวไปส่ายหัวมาน้ำตาไหล ข้าวน้ำไม่ได้กินแต่ก็อยู่ได้แรมปี ท่านสมภารมาเยี่ยมท่านเห็นแล้วก็บอกว่านี่ลุงแก้วกำลังใช้หนี้เวรหนี้กรรมที่ ได้ทำไว้กับเต่าหลังโก่งงอเป็นหลังเต่าตีนมือตะเกียกตะกายเป็นกิริยาของเต่า กรรมที่สร้างขึ้นในชาตินี้ก็ต้องใช้เวรใช้ หนี้กันทันตาเห็น ลุงแก้วมีชีวิตอยู่ได้แรมปีไม่ได้กินข้าวกินน้ำที่สุดก่อนสิ้นใจ อาการก็เหมือนเต่าถูกเผา อ้าปากกว้างออกแรงทั้งมือทั้งขาตะเกียกตะกายเท้าก็ถีบตัวก็สั่น ทำเหมือนทำท่าจะหนีไฟด้วยความหวาดกลัว น้ำตาไหลไม่หยุดที่สุดก็สิ้นใจลงด้วยอาการคล้าย เต่าถูกเผา เมื่อตายแล้วพวกญาติพี่น้องหลานๆก็ได้ต่อโลงใส่ศพแต่ใส่ไม่ได้เพราะหลังคูโก่งขึ้นมาเป็นหลังเต่ามือเท้ากางออกแม้จะจับกดหลังก็ยังดีดกลับขึ้นมาอย่างเก่าท่านสมภารเห็นแล้วก็ ขอร้องไม่ให้ใส่โลงให้จัดการหาไม้ ฟืนมากองแล้วก็เอาศพมาวาง แล้วก็เอาฟืนสุมแล้วเผาเหมือนเต่าถูกเผา เมื่อศพของลุงแก้วไหม้แล้วกลิ่นไหม้นั้นไม่เหมือนกลิ่นศพธรรมดามันเป็นกลิ่นเหมือน สัตว์ที่ถูกเผาสดๆเป็นเรื่องมหัศจรรย์เรื่องหนึ่งที่กรรมตามสนองทันตาเห็นญาติโยมทั้งหลาย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องกฎแห่งกรรม กรรมส่งผล ทันตาเห็น ก็ตรงกับสุภาษิตคำกลอนที่เขาแต่งเอาไว้ว่า กรรมใดที่ใครก่อกรรมนั้นหนอตามสนอง เป็นไปตามคันลองตามกฎของคำว่ากรรม ทำชั่วก็ต้องมัวทุกข์ทำดีถูกสุขน่านำกรรมใดที่ใครทำ ผลของกรรมจะตามไป ทำชั่วต้องมัวทุกข์ทำดีถูกสุขน่านำกรรมใดที่ใครทำผลของกรรมจะตามไป เรื่องของกรรมนั้น ยากที่จะอธิบายมันสลับซับซ้อน แต่ก็ กรรมใดที่ใครทำมันต้องรับผลแห่งกรรมไม่ว่าการนึกการพูดการคิดการกระทำ ทำอะไรไว้เราก็ต้องรับผลของ กรรมนั้นจะหนีไปที่ไหนก็ไม่พ้นกรรมไม่ว่ากรรมดีกรรมชั่วทำดีก็ได้ดี ทำชั่วมันก็ได้ชั่วเพียงแต่ว่ากรรมอันไหนจะส่งผลก่อนเท่านั้นเอง นั้นก็พยายามสั่งสม บุญไว้เยอะๆจะได้ บาปกรรมก็จะได้ไม่ต้องส่งผล ฉะนั้นบุญกุศลคุณงามความดีที่เราสั่งสมมาย่อมให้ผลชีวิตของเรานั้น มีความสุข มีแต่ความสุขความเจริญเพราะการ สั่งสมบุญนั่นเอง อนุโมทนา ทุกท่านที่ได้รับฟัง ก็บรรยายโดยอาตมาภาพพระวัชระ จารุวัณโณ ปัจจุบันก็จำพรรษาอยู่ที่วัดสะเตยใหญ่ ตำบลหนองไทรขาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ขอเจริญพร